วันที่ 4 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 งานกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนได้ทำพิธีเนื่องในวันสถาปนาลูกเสือแห่งชาติ โดยมีนายสุภชัย บุราณ ผู้อำนวยการสถานศึกษา เป็นประธานในพิธีและกล่าวรายงาน โดยนายธีรวัฒน์ จิตนวล รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ซึ่งได้มีการทบทวนคำปฏิญาณและเดินสวนสนามของลูกเสือ เนตรนารีและผู้บำเพ็ญประโยชน์ เพื่อเป็นการให้ทราบถึง วันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ หรือวันลูกเสือ และระลึกถึงพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวผู้ทรงก่อตั้งกิจการลูกเสือไทยให้พัฒนารุ่งเรืองมาจวบจนทุกวันนี้
เรียนท่านประธานในพิธีที่เคารพ นายสุภชัย โบราณ ผู้อำนวยการโรงเรียนเกษตรสมบูรณ์วิทยาคม ในฐานะผู้อำนวยการกองลูกเสือโรงเรียนเกษตรสมบูรณ์วิทยาคม กระผมนายพิรวัตร จิตนวล รองผู้อำนวยการโรงเรียนเกษตรสมบูรณ์วิทยาคม ในนามคณะกรรมการจัดกิจกรรมพิธีทบทวนคำปฏิญาณและเดินสวนสนามของกองลูกเสือโรงเรียนเกษตรสมบูรณ์วิทยาคม ด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่า ข้อ 1 ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ข้อ 2 ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ข้อ 3 ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ
เรียนท่านผู้กำกับลูกเสือ เนตรนารี สามัญรุ่นใหญ่ ผู้บำเพ็ญประโยชน์ วันนี้ข้าพเจ้ารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานในพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามของลูกเสือสังกัดโรงเรียนเกษตรสมบูรณ์วิทยาคมในวันนี้
นายเฉลิมชัย พลโก้ ผู้บังคับขบวนสวนสนาม ขออนุญาตนำลูกเสือ เนตรนารี และผู้บำเพ็ญประโยชน์ สวนสนามครับ